ฮัลโหล ฮัลโหล โอเคนะ สวัสดีฮะ วันนี้ เอ่อ อยู่กับผมไททัน แล้วก็น้องผมอีกรอบหนึ่ง
ใช่ใช่ใช่
หลังจากรอบที่แล้วที่ผมทำคลิป เอ่อ กับน้องไปผลตอบรับก็ดีก็เลยพาน้องมาทำอีกรอบ และ
เข้าไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปเลย
เข้าไปเลย อืม เกม เออ ผมลืมบอกไป เกมนี้ชื่อ Play or Die นะฮะ ซึ่งเห็นเขาบอกว่าเกมนี้มันหนุกก็เลยลอง เออเล่นดู อ่า เดี๋ยวผมรอตอนลงลิฟต์เสร็จเลยแล้วกัน เอ้ไม่ใช่รอสิ เดี๋ยวตัด โอเคมาแล้วนะฮะ
มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาใช่ไหมโอ้เป็นรูปหน้าทีเลยนะคะ
<laughs> ตะกี้น้องผมได้แอคเสียง แล้วก็
มาแล้วมาแล้ว
ผมไม่รู้ว่าเกมนี้มันเนื้อเรื่องเกี่ยวกับอะไร มีมีการพัดด้วยอะไรเนี่ย
อยู่ไหนอ่ะอ้าวอยู่นู่น
Waiting for play รอรอ
กำลังรอผู้เล่นกำลังรอผู้เล่นนี่อาจใช้เวลาสักครู่
สักครู่ นาทีเดียวอะสักครู่เลย
เราซื้อแกง
อืม อย่าร้อง
ไม่นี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 ่ทำไม
ถ้าคลิปพี่ติดลิขสิทธิ์ขึ้นมาพี่ฆ่าน้องเลย เอ่อแล้วมาอยู่ไหน
อ๋อในมิสเตอร์บีนนี่
เอ่อ อะไรเนี่ย
ไม่ใช่มิสเตอร์บีนสิ
Good morning sleep head อะไร
หน้าบวม
เอ่อยวนเอ่อบาบูนบาบาบาเอ่อ
มีแต่ผู้ที่ทำจะได้รับรางวัลอันยิ่งใหญ่ฮ่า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 
ตลกมากเลยไอ้หน้าบวม เอ่อแล้วอะไรต่อวะ
รอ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 ให้มันโหลดก่อน
อ๋อ มันเป็นยังไงวะ มันเล่นยังไง
ไม่รู้หนูก็เพิ่งเล่นกับพี่ทันเนี่ยห้ามออกจากตรงนี้หรือเปล่า
เฮ้ย แต่เขาบอกว่าเหมือนในมิสเตอร์บวมเลยอะที่ที่ไอ้มิสเตอร์บวมมันให้
ใช่
คนอายุต่างๆ มายืนอยู่ในนี้อะแล้วก็ทำเกมต่างๆใช่ไหมวะ
ใช่ ว้าวหนูอายุสี่ขวบ
ฮะ <laughs> อะไร ทีวี
อะไรอะ
ทีวีมีอะไร
ซูมเข้าไป
มันมิสเตอร์บวมกับเบคอนกับตูด
อื ม อ่าเกมนี้เกี่ยวข้องกับจานบางคุณไม่ต้องการการที่จะเหยียบพวกเขาอ่านไม่ทัน
หัวเราะอะไรอ่ะ เอ่อเอาจริงๆอะผมแปลไม่ได้ครับ ผมโง่ โก เฮ้ยเฮ้ยอ๋อ
โอ้โอ้โอ้
ให้ให้เราอยู่
โอ้โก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 
อ๋อ ให้เราอยู่สูงสูงให้เราอยู่สูงสูงกูสูง เออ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 
เจส
บุกกี้บุกกี้บวม
หนูยังอยู่สีเขียวอยู่เลย
บวม เฮ้ย กระโดดแล้วกระโดดตก
คุณทำได้
ใช่ You did it คุณทำได้
ว้าวเราทำได้
ดีใจจังเลยอ่ะเออดีใจจังเลยอ่ะอันนี้ acting นะฮะ แล้ว เอ้ย เขาเดินมาอยู่ห้องผมเนี่ย เราเดินออกมาได้ใช่ไหมเออ
ใช่ใช่ใช่เดินออกมาได้
เราสามารถกด
แต่หนูอยู่ห้องสี่ขวบได้ไง
push
หรือว่าอยู่ห้องที่สี่หรือเปล่า
ไม่รู้ แต่พี่อยู่ห้องสิบห้า
ห้องสิบห้าหนูอยู่
ในชีวิตจริงกูสิบเอ็ด เฮ้ย ไม่ใช่สิสิบสอง
ในชีวิตหนูจริงสิบเอ็ดคุณจะต่อสู้กับความตายในเกมนี้ กับผู้เล่นที่เลือกแบบสุ่ม
อ๋อ
ห้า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 
ต่อยกับน้องตัวเองไม่เอานะ
เฉพาะผู้ที่มีทักษะมาก
ถึงจะรอด เอาแล้ว เอาแล้ว
ว้าว Amazing
อื มทำไมอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหลือเวลายี่สิบสามวิยี่สิบสามวิเอาเอาเอาเขาไล่ต่อยกันอ๋อเนอะ
เขาจะตายก่อนนะ
มวยคู่นี้นะ อ้าว พี่หวังว่าพี่จะได้ไม่ไม่ได้ต่อยกับน้อง แล้วพี่ก็อวยพรให้น้องรอด เพราะว่ามันต่อยกันทุกคนเลยอ่ะ
เหรอ
เออใช่ ไม่สังเกตเหรอ มันสุ่มผู้เล่นมาต่อยกันทุกคน ใครรอดก็ไม่ได้ต่อยกันอีก
คุณทำได้
อ้าว ไม่ไม่ไม่ได้ต่อยกันทุกคน แค่สองคู่ บาบาบูนอ่ะ
โอเคกลับมาห้องของเราเหมือนเดิม
อ่าผมผมห้องนี้ละเออ ผมจะบอกเลยฮะ ถ้าไมค์ผมมันมีเหมือนเสียงพายุเข้านี่คือ เออเสียงพัดลมด้านหลังไม่ก็เสียงหายใจผมเนี่ย เออ ที่นอนเก่าๆ อืม ระหว่างนี้ก็รอ
ที่นอนขึ้นสนิมมากกว่า
ที่นอน ที่นอนเหล็ก <laughs> ที่นอน
นะคุณจะเล่นเกมคลาสสิก ของการฝ่ายที่แพ้จะมีชัก
อ๋อ ชักอะไร ชักอะไร
<laughs> ชะตากรรม
อ้าฮ่าฮ่าทำทำไมมันต้องหัวเราะด้วยมันไม่เข้าใจ
หัวเราะเพื่อความอาฆาตแค้น
ไม่ไม่พี่ว่ามันน่าจะเป็นความขลังของเจ้าของเกมมากกว่า เฮ้ย
อะไรอ่ะ
ไอหน้าบวม
อะไรอ่ะ ให้เล่นอะไรอ่ะ
อ๋อ ชักเขยอแบบแต่ละคู่
โหแล้วมี
เป็น
ต้องเรียกว่าหน้าบวมมากกว่านะ
หน้าบวม งั้นระหว่างนี้นั่งกินเอ่อ มี
พิซซ่า
พิซซ่าตาอะไรอ่ะ ดูดิ
พิซซ่าตาคน
ไหนดูสิ ไม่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 มันมันมีไอ้ยี่ห้ออยู่ พี่อ่านยี่ห้อไม่ออก
ให้เล่นแค่สองคนเองเหรอ
เออลิมาดูนี่ อันนี้มันชื่อ Godzilla สองพันยี่สิบสี่ Godzilla สองพันยี่สิบสี่เป็นงี้จริงๆเหรอวะในในหนังอะในในหนังมันไม่ใช่งี้ <laughs> กูดูกูดูคองปะทะก็อดซิลล่าไม่เห็นหน้าตาเป็นงี้เลย
โห หน้าคนหน้าบวม
ไอไอไอเนี้ยที่มันกำลังมองอยู่ อืม โอเค มีคนล่วงสองแล้ว
โอ้คุณทำได้
เย้คุณทำได้อ่ะ ดีใจจังเลยอ่ะ กูไม่ได้ทำอะไรกันเลยอ่ะ
<laughs>
เอ่อ
ไม่เอา
อืม หน้าจอมันข้างนอก
พี่ท่านได้เงินมาเท่าไหร่
พี่ได้เงินมา สี่ร้อยยี่สิบ บาท
อืมโอเค
ระหว่างนี้เราก็จะเดินไปดูห้องคนอื่นนะฮะ อันนี้คือห้องอายุ สิบสาม สิบแปด อะไรอะ อะไรเกมอะไร
ในเกมนี้ ป่วย ฮะเพื่อโหวตว่าควรกำจัดใคร
โอ้ น่ากลัว น่ากลัวว่ะ
โอ้ไม่นะ
เอาคนที่ยืนข้างน้อง ไอคนที่ไหนนั่งมันนั่งข้างน้องอ่ะ ไม่โหวตกู ไม่ หมุนไปทางอื่น เฮ้ย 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 มันวาร์ปได้ <laughs> ลูกศร อะไร
โกโจมีสามสิบวินาทีที่จะขอร้อง
เฮ้ย ชื่อพี่เท่มากเลยอะ โกโจฉบับ Roblox ได้โปรด เอ่อ เอ่อ จะ จะให้เขารอดหรือจะฆ่าเขา
อ่ะรอด
รอด รอด รอด
มีคนโหวตให้รอดจังเลย
อืม เยอะ
ดู
spare แปลว่าอะไร พี่หวังว่าเดี๋ยวลูกศรน่ะ น้องเชื่อไหมเดี๋ยวลูกศรมันจะดีด นั่นไงกูว่าละ spare ทุกคน everyone spare
มีสามสิบมีสามวินาที
สามสิบวิ
นาทีจะขอร้อง
เดี๋ยว spare spare spare
มีคนโหวตให้ข้าด้วย
ถ้า ถ้า เอ่อ อ่านผิดก็ขอโทษด้วยนะฮะ พอดีผมเป็นแค่เด็กปหก เฮ้ย เฮ้ย ไม่เอา ไม่เอา
มันต้องมีอะไรกำจัดออกก่อนนะ
ไม่เอาไม่เอา ไม่เอา ไม่ มะ อันนี้คือโหวตฆ่าดีไหมวะ ไหนดูในแชท
มีสามสิบวินาทีที่จะขอร้องเหมือนเดิมนะ
พี่ว่าโหวตฆ่าเถอะ
เพราะว่าอะไร
เพราะว่าถ้าเกมเนี่ย มันไม่ มัน ถ้ามันไม่ยอมโหวตฆ่าก็มันก็ไม่น่าจบหรอก Please don't kill me ขอโทษเพื่อนแต่เราต้องไปต่อ โอ้โอ้ ทำไมคิวมันมากกว่า spare วะ นั่นไง ขอโทษเพื่อนแต่ว่า เออคนอื่นเขาต้องไปต่อ เราต้องทิ้งคนหมู่น้อย
คุณทำได้ เย
เย้
้
ดีใจจังเลยอะ acting <laughs> เฮ้ย แต่เกมนี้มันก็สนุกอยู่นะ น้องคิดเหมือนพี่ไหม
ที่นอนขึ้นสนิมไม่รู้ว่ามีใครอ้วกลงไปหรือยัง
อืม พี่ว่ามันดูไม่เหมือนขึ้นสนิมนะ มันดูเหมือนขึ้นลามากกว่า เพราะว่าถ้ามันขึ้นสนิมจริงๆมันจะเหล็ก
พี่ท่านนี่หนูอยู่ห้องนี้
อ่า ไหนดูห้องน้องหน่อย
มันเหมือนกันหมดอะ
เออ ใช่ ทีวีก็เหมือน ทีวี ถ้าทีวีบ้านกูเป็นแบบเก่าแล้วตอจอใหญ่อะ ใหญ่ขนาดเนี้ย
ในเกมนี้คุณจะต้องหยิบเจ็ตแพ็คหรืออาจจะมีสิ่งเลวร้าย
บาบาบูน
ฉันผิด ฉันไม่ ไม่ใช่หนู
ฮะ อะ อะไร คือ เออ เอาจริงๆนะ
อะไรอะ ไม่หรอ
เราอ่ะจะต้องวิ่งไปหยิบ jetpack jetpack อยู่นู่นไม่พี่ได้
แล้วก็แท็ก
jetpack แล้วพี่ได้ jetpack แล้วน้องวิ่งไปหยิบเออ
ถ้าใครหยิบไม่ได้นี่คือตายเหรอ
ใช่ค่ะหยิบไม่ได้ขี้แตก
อุ้ยหนูกลัว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็คือถ้าหยิบได้ก็คือรอดนั่นแหละ
ถ้าหยิบได้บ้าง ทุกคนไหม คนนี้คนนี้คนนี้
ไม่ ไม่ใช่ทุกคนไอ้นี่เออสงสารเขานะ
คนนี้ bye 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 bye
เฮ้ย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 เสียวล่วงอ่ะเฮ้ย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  กลัวล่วงมากกลัวล่วง
Oh my god Oh my god
กลัวล่วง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 เข้าไปในมุมเข้าไปในมุมเออถ้ามันมีคนมินเอ้ยเอ้ยนั่นพี่เจอ jetpack เอ้ยน้องมันต่อยพี่อ่ะมันแย่ง jetpack อ่ะชิบหายแล้ว ไม่นะ พี่โดนต่อยแย่ง jetpack อ่ะ
ไม่นะ
พี่ตายแน่เลย ต้องเอ่อทำหน้ามิววิ่ง ไอสัตว์นี่มึงมึงมึงต่อยแล้วแม่งเอา jetpack กูไปเลย
พี่ทำไม่นะ
โอ้ เออไม่เป็นไรหรอกน้องเออ
แต่มันก็ไม่มีใครอัดคลิปให้หนูอะดิ
ขี้แตก เออก็เดี๋ยวพี่ดูน้องเอา เดี๋ยวเราจะเริ่มใหม่กันหมด
ไปหาเล่นแบ็ครูมเถอะ
โอ้ไอห่าตะเกียแม่งต่อยพี่แล้ว jetpack บนหลังพี่หายเลย
คุณทำได้
เย้เดี๋ยวพี่ดูน้องเอาเดี๋ยวพี่ดูน้อง อ่านี่ เฮ้ย ไอห่านั่นขี้โกง โชคดี
โชคดีคือ
น้องอ่ะโชคดี
นายคิดว่านายจะชนชนนั่น
อะอะไรวะ
อ่านไม่ทัน พูดเร็วเกิน
หัวเราะ
น่าเกลียดมากเลย เออใช้เท้า
เฮ้ยเขาเอา เขาเอานิ้วตีนกดอ่ะ
เฮ้ย ตายหมดเลย
อ้าว
คืออะไร
คืออ๋อวิ่งขึ้นไปทางออกเหรอ
ไม่เข้าไป
ไม่ใช่ ไอติม
มีเบิ่มเบิ่มเกินไปนะครับ
ไปหยิบไปหยิบ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่มองรอบๆก่อนมันน่าจะมีของให้ไปหยิบอ่ะอ๋อก็คือโอ้ไอ้นั่นมันโดนเตะกระเด็นเลยน้องน้องวิ่ง วิ่งหลบมันหลบมันหลบมัน อย่าอย่ามันล่อไปเอาคนอื่นไอเบไอเบโอ้ ไอเบแม่งโดนเตะกระเด็นเลย
หน้าหวาดเสียว
โอ้โกโกโจโอ้โอ้โกโจโกโจโกโจโอ้โกโจโกโจโดนกระทืบ
คือให้รอดหรือเปล่าอ่ะ
เฮ้ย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  เฮ้ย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 โอ้
โอ้หนู
น้องลุกแล้ว
ขอบคุณครับ
น้องอย่าไปใกล้มันระเบิดระเบิดระเบิดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โยโยโย น้อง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 ทำไมมันต้องวิ่งตามน้องด้วย โอ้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 ตะกี้เป็นหนามเอ้ยน้องอย่าไปใกล้มันจะไปใกล้มันจะไม่
มันมีลูกศรอ่ะ
ลูกศร
เนี่ย
ก็คือให้เดินไปใกล้เหรอ
เออให้เดินไปใกล้
อ๋อพี่มองไม่เห็นลูกศร
เออ ปาใส่มันเออสุดยอดเพื่อน
อือหือวันนี้ทำไมกูอยู่รอดไม่ได้จนถึงเป็นเกมสุดท้ายวะไอ้นี่น่าจะเป็นเกมสุดท้ายน้องคิดเหมือนพี่ไหม
โอ้โอ้ไม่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 เพื่อนอย่าวิ่งมาทางฉันอ่ะ
ไหนดูน้องหน่อย
อ้าว
เอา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 ทำไมเลื่อนดูน้องแล้วจู่ๆมันแบบมันมันเลื่อนไปอีกอ่ะ ก็คือเราต้องหยิบไอ้นั่นไอ้ที่น้องเก็บเมื่อตะกี้ปาใส่มันเหรอ
ใช่
อ๋อ
แต่หนูเผลอปาไปไง
ไอ้นี่ มีคนกำลังจะโดนเตะไม่รู้ตัว โอ้น้องกูกระเด็นเลยไม่อย่าเตะอย่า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  อย่าทำอย่าทำอย่าทำ อู้
โดนเตะหลังหลังหัก
<laughs> น้องน้องวิ่งไปหาคนอื่นวิ่งไปหาคนอื่นไม่งั้นน้องตายอ่ะ เออนั่นแหละน้องระเบิดระเบิดระเบิดระวังระวัง <laughs> โอ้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 
เฮ้ยพี่อย่ามาใกล้หนูครับ
ระเบิดเลย ระเบิดเอ้ย น้องไปหยิบไปหยิบแล้วโยนใส่มัน ฆ่าแม่ง อืมนี่นี่
ดักเพจ
เหี้ยอะไร เดี๋ยวเดี๋ยวนะ มันไม่สนใจ โอ้โอ้เพื่อนโว้ <laughs> เพื่อนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน้ำน้ำน้ำ โอ้โอ้โอ้น้องตะกี้น้องรู้ตัวป่าวว่าน้องเกือบโดนจิ้มตูดอะ
ใช่
เอ้ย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 
ก็คือให้รอดเหลือแค่คนเดียวเหรอ
น่าจะใช่มั้งไม่รู้ดิ
โอ้
ไม่ก็บางทีอาจเกมจบแล้วก็รอดกันสามคนเฮ้ย ระเบิดระเบิดระเบิดอย่าไปใกล้มันตอนนี้น่านไงเฮียขี้แตก โอ้โอ้โอ้ น้องน้องเหลือกันแค่สองคนแล้วนะ
อะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกระโดดหลบ
คือ รู้แล้ว
เออทำไมในหน้าจอพี่น้องน้องแบบกระโดดไม่ทันวะ
หนูกระโดดทัน
อ๋อพี่อ๋อ
โอเค
ระเบิดวางอยู่ตรงนั้น นะระเบิดแม่งหาย
พี่อย่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นวัยรุ่นวัยรุ่นวัยโอ้โห
ขี้แตก
ไม่ไม่อย่าเตะน้องผม
โดดซิกเซกโอเคมันเอาอีกแล้ว
อือหือ
เพื่อนขอเถอะ
เออ อะไรขึ้นมา
โดน โอเค
อ่ารอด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 
โอเค
ไหวไหมไหวไหม
แทน
<laughs> สงสารเพื่อน
จิ้มตูดจะจิ้มตูดแล้ว
อืมเอ้ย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 
เพื่อนอย่ามาฝั่งนี้แล้วว้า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 วจะขี้แตกแล้ว
เออเออ พี่ว่าพี่จะอัดไอ้ปกไอ้หน้าบวมนี่ไปลง YouTube น้องว่าดีไหม เอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้โอ้เสียงหัวโล น้องระเบิดอยู่นั่นวิ่งไปหยิบแล้วล่อแม่ง
คุณทำได้
มันตายแล้วใช่ไหม
คุณทำได
มันตายแล้วใช่ไหม
้
อ้าว
ฮะ
เป็นอะไร ฉันไม่เข้าใจเอ่อ your power level เอ่อแล้วก็ร้องไห้แวะแวะแวะกลับบ้านไปดูนมแม่ไป เออ ยังยังยัง อะไรคือ เอ้าไปไหนวะ อ้าว อ้าว
เหลือแค่สองคน
ชนะแล้วใช่ไหม
ไม่รู้ จะดำเนินต่อไป ได้รับเรียน
มันขึ้นลิฟต์ปะ คือชนะแล้วใช่ไหม โอเคชนะแล้วโอเคฮะวันนี้ทั้งหมดก็มีเพียงเท่านี้แหละฮะเจอใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายเออผมจะบอกอะไร
บาย
เออถ้าชอบคนทำกดซับถ้าชอบคลิปกดไลค์นะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าไปละ